ที่บ้านของพี่น้องเหรอเนี่ยออกมาเลยออกมาเมาส์กันแล้ว
มามามา
มาเร็วมาหาพี่กิ๊ฟ
ออกเลย
เขากลัว
คุณ Ploy Chermarn ครับสวัสดีครับ
ให้คุณยายพาหลานไปเดินเล่นก่อน
มาสนิทกันได้ยังไงอ่ะคู่เนี้ย
ก็สนิทกับพ่อมาริโอพ่อมาริโอพ่อมาริโอแนะนำให้รู้จักอะไรเงี้ย
เพราะว่าเล่นหนังกับมาริโอ
เล่นหนังกับมาริโอแล้วก็โอ้นี่คือก็สนิทกันเหมือนพี่น้องไงบอกแล้วไม่มีอะไรแล้วเขาก็แนะนำกีบให้รู้จัก
นิสัยเขาเป็นคนยังไง
เยอะอ่ะ
ยังไงเยอะอะไรอ่ะ
อะไรเยอะเยอะกว่าจะออกจากบ้านได้กว่าจะแต่งตัวกว่าจะอะไรอุ้ยนาน
เคยมารอเขาไหมตอนแต่งตัวกี่ชั่วโมง
ก็ส่วนมากเขาจะแบบเออเจ๊เจ๊เดี๋ยวเจ๊ทำอะไรไปก่อนนะแล้วว่าเออยังไม่เสร็จนะเจ๊อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็เออเข้าใจเข้าใจเออเจ๊เจ๊เนี่ยอุ้ยท้องเสียอะไรเงี้ยแบบว่าคือจะมีข้ออ้างเยอะมาก
อยากรู้อันนี้กุ๊บกิ๊บ
ของยายเขา
กุ๊บกิ๊บเอามาใส่เหรอ
ยายคะดูสิพี่โหน่งมา
ของยายเขา
คุณยายชอบมานอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยคุณยายก็จะเอาเสื้อผ้ามาไว้
ไม่ใช่ของกุ๊บกิ๊บเหรอ
สรุปของกุ๊บกิ๊บ
อันนี้เป็นหมอนของกุ๊บกิ๊บตั้งแต่ตอนเด็กๆนะฮะ
ของโอ้ค่ะ
ของอีโอ
จริงเหรอ
เขาเอามาให้หนูเย็บ
ของมาริโอ
ใช่เอามาฝากให้เย็บใส่
อะไรอ่ะ
หนูโดนค่ะคือเขาอะ
ใส่นุ่นน่ะเหรอ
ใช่อยากให้เอาไปใส่นุ่นให้ที่เซ็นทรัลเนี่ยวันนี้จะไปเซ็นทรัลกับพี่ Ploy
หมอนเหม็นนี่
แปลว่าจะเอากลับมาใช้อีกเหรอ
ใช่เขาจะให้ไปใส่นุ่นแล้วก็
เขาติดมากเลยไงฮะ
ใช่
ถามจริงๆว่าเขาบอกว่าคุณเนี่ย ที่คนเขาพูดกันว่าดังมาได้เพราะมาริโอเป็นตัวพ่วงเข้าช่องสามได้ก็เพราะเป็นแฟนมาริโอเหมือนหมายถึงว่าต้องถ้าจะเอามาริโอก็ต้องเอากุ๊บกิ๊บด้วย หนูว่าไงคะเรื่องนี้
หนูว่ามันไม่จริงอะค่ะเพราะว่าไม่มีแบบ ใครคนไหนแบบนักลงทุนคนไหนหรอกหรือว่าแบบผู้จัดหรือใครก็ตามที่แบบเอาไปเล่นเฉพาะแค่ว่าเออคนนี้เป็นเพื่อนสนิทมาริโออะไรเงี้ยถ้าเราทำไม่ได้เราเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่มันก็ยังไงก็ไม่มีคนดูไม่มีคนสนใจอยู่ดีแล้วก็หนูกับโอ้ก็แบบโอ้ก็ไม่ได้แบบว่าเก่งมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้แบบเออเก่งกาจอะไรเราก็เพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบว่าค่อยๆต่างคนต่างเข้ามามากกว่า
นี่เจ้าแม่แบรนด์เนมตัวจริงนะเขามีแบบว่าเป็นแบบว่าแคตตาล็อกหลุยส์วิตตองแบบดูรูปภาพรูปเพิบอะไรเนี่ยนะ
เอ๊ะดูเพ้อเพ้อหรือเปล่า
นี่ไงเราถึงอยากเข้าไปดูตู้เสื้อผ้าเขาไงขอไปดูได้ไหม
ไปคุณอาพาเข้าไปคุณ
คุณถามไปคุณถามขอฉีดน้ำหอมก่อน
เปิดมา
ว้าวอะไรใส่หน้ากากกันด้วยเหรอ
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอะ
นี่เขาต้องเล่นอะไรกันแบบ
ว้าย
ของใครอ่ะ
เราไม่ได้นะเห็นอย่างนี้ก็พิสดารนะเนี่ย
ไม่ใช่ กิฟของน้อง Chermarn
เขาใช้ในโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ย นะ
วันเกิดนี่อันนั้นไม่เท่าไหร่นะ
นี่อันนี้เอาไว้ซับหน้าอาร์ตหน่อยสิ
ก็นี่ไงคนชอบหาว่าหนูทำหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์7
จริงๆเราไม่ใช่เราใช้อันนี้
อันนี้ซีรีส์3
ซีรีส์3เหรอ
มันคืออะไรเหรอ
อยากจะเมาส์พี่หนุ่มมากเลยในกองถ่ายอ่ะบางวันกุ๊บกิ๊บ โดด
ใหญ่มาก
นมโดด
ใหญ่มาก เพราะว่าอันนั้นซีรีส์7
ฉากนี้ออกจากบ้าน เท่านี้ทำไมฉากนึงขึ้นมาอยู่บนนี้ แล้วเป็นต่อเนื่องอ่ะ
เอ้ยจริงนะบางวันแบบว่าไปงานเนี้ยเพราะพวก Ploy กิ๊บไปงานกับพวก Ploy เขาก็แบบเฮ้ยโห
ทำไมวันนี้
ใหญ่มากให้กิ๊บเอาออกเลยเหอะมันใหญ่เกินน่าเกลียดมากเลยอ่ะนมจะถึงคออยู่แล้วอ่ะแบบ
เหรอ
แล้วบางวันคงรีบแบบมีไม่เท่ากันสูงข้างต่ำข้างขำ
เฮ้ยเคยเจอเหมือนกันพี่
ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ
กิ๊บเหรอ
นี่ใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะชอบหนูเป็นคนชอบแบบที่ติดผมที่คาดผมอะไรเงี้ย
confirm ความเป็นเจ้าแม่แบรนด์เนมของกุ๊บกิ๊บนะ
เออไม่ล่ะ
นี่ไง
กว่าจะได้มาแต่ละใบก็เก็บตังค์ตายนะกว่าจะได้อะไรเงี้ย
ชอบไม่ชอบ
แรงไปป้าแรงไปป้า
แบบว่าเนี่ยอะไรแบบเนี้ยหนูจะมีนี่ไงหมวกมาริโอเนี่ยที่
โอ้หมวกมาริโอ
นี่หมีอะไรหนูหมี
ของหนูมากอะ
เรื่องของหนูค่ะ
อย่าว่างั้นงี้เลย
ไม่เยอะใช่ไหมเดี๋ยว
กุ๊บกิ๊บเข้าวงการได้ยังไง แล้วเข้าแต่ตอนกี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ก็เข้ามาตั้งแต่ประมาณ15ค่ะก็เริ่มแบบถ่ายแบบสมัยก่อนก็จะมีหนังสือไอมีแบบว่า
อากันชัยไปใส่ของไปกองถ่าย
หนังสือเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มแบบนั้นแล้วก็ cast โฆษณาถ่าย MV ตอนหลังก็มาเหมือนจะออกเทปอะค่ะกับค่ายของพี่แซงปฏิวัติอะค่ะ
เป็นแนวไหนอ่ะ
เป็นแนวแบบ hip hop dance ค่ะเป็นผู้หญิง4คนผู้ชายคนนึง
มีรูปไม่มีให้ดูอยู่
อายมาก
วิดีโอ
เนี่ยค่ะเป็นแบบว่าออกแบบ
ดูหน่อยดิ
อายว่า ประมาณ18 19อะไรนะคะ
โอ้ยคุณเด็กเลยนะ
ใช่ แล้วก็ตอนหลังก็เหมือนแบบว่าต่างคนต่างมีแบบคิวต้องแบบเรียนต้องบางคนก็แบบไปเป็นนางแบบไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเวลาซ้อมเต้นไม่ตรงกันเพราะมันต้องเต้นเยอะ
เต้นเก่งนะ
ก็เลยแบบ
เต้นเก่งนะเนี่ย
เก่งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ไง
เนี่ยเรื้อเขามาหมดเลย
อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่อยากให้ดูไงว่ามัน เยอะแค่ไหนแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้บ้าแบรนด์เนมแล้วดูเด่น
ไม่ได้บ้า
เฮ้ยเยอะมากอ่ะ
จริงเอามากองไว้อย่างนี้เรารู้สึกโง่มากเลยเนี่ย
ใบไหนชอบสุดใบไหนชอบสุด
ใบที่ชอบที่สุดจะเป็นชาแนลที่พี่ Ploy ถือเพราะนี้แม่ซื้อ
ตัวนี้100,000 100,000
ใช่
ใบละแสนเลยเหรอ
120,000
ถามจริง
คุณก็ชอบซื้อเนาะ
สุดท้ายทำยังไงเนี่ย
ก็เก็บไว้ไม่อะไรๆเก็บไปเรื่อยๆ
ก็เก็บไปเรื่อย
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆ Ploy มาทั้งทีช่วงนี้ปิดเบรกก่อน
อ้าวทำไมปิดแล้วล่ะถามอยู่ปิดเบรกอีกแล้ว
ปิดฉันจะปิดปิด
แล้วเราเดี๋ยวตอนปิด
พี่จะยุ่งอะไรกับ Ploy
ต่อไปนี้ก็หลุย
ไหน
เนี่ยหลุยนะ
อะไร
หลุยไง
หลุยไหน
เนี่ยด้วยใบเนี้ย เนี่ยอันนี้ใบนี้หนูก็ซื้อให้พี่ Ploy หลุย
กระเป๋าพี่โน้ตอุดม
พี่ Ploy บอกว่าชอบแอบหนีไปซื้อแบรนด์เนมคนเดียวใช่ไหม
ช่วงหน้า
ช่วง เอาจะรีบปิด
จะปิดมันจะปิด
อย่าไปฟังคุณมดดำค่ะช่วงนี้พักแหบเสน่ห์ก่อนช่วงหน้าคุณ Ploy คุณ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงหน้ากลับมาทำอาหารด้วย
ตามหมอ
ครับ
ตามหมอให้หน่อย
แกนี่ก็บอกเป็นสาวปาร์ตี้ชอบไปเที่ยวกลางคืนเต้นระบำกันนะ ดูสวีทก็บอกสวีทมาก
ไม่มี แต่อยู่นั่นก็คุยสกายกัน